สวัสดีครับ วันนี้ว่างๆ จะมารีวิวน้ำยาแบรนด์ไทย นี่ โฟกัสอ่ะ BoonArm ยาคูนะครับ ตัวพรีเมียม มาลองกัน PG ถ้าจำไม่ผิด 70 30 VG 70 PG 30 ครับ ยาคูพรีเมียมไทยครับ ลองเลย หยดเลย สำลีเปลี่ยนใหม่ มาเอาให้ท่วมไปเลย นิโคติน 6 บุญอาร์มครับ บุญอาร์ม น้ำยาแบรนด์ไทย มีหลายรส นี่มีตัวนี้ ป๊อกกี้ บุญอาร์มเหมือนกันครับ กลิ่นช็อกโกแลต มันเขียนว่าป๊อกกี้สตอ แต่ดูดออกมาเป็นช็อกโกแลต ตอนนี้ชอบ ชอบมาก มาลองยาคูกันดู โอ้ ควันบึ้มซึม โอ้ หวานติดปากหอม ควันบึ้ม จัดว่าเด็ด ตัวนี้ของเขาดีครับ ลอง search หาดูครับ By BoonArm ครับ ยาคูพรีเมียม